สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Democracy X Innovation สัปดาห์นี้ครับ ผมภูริพัฒน์ เครือนพรัตน์จากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยครับ
แล้วก็ผมศิวพลอัครศรีจากสำนักนวัตกรรมเพื่อประชาธิปไตยครับ
วันนี้เรามีประเด็นอะไรบ้างฮะ โอ้โห ประเด็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะเลยฮะ ล่าสุดนี้ก็มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่กันไป
อ่า
ไปไปคนหนึ่งนะ
ครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วเหลือเกินนะ ก็
เร็วเหรอครับ แต่ผมว่าคดีเขายื่นไปนานนะครับ
เร็วฮะ <laughs> ใช่ใช่แต่คือหมายความว่า เดี๋ยวก็มีมีม็อบใช่ไหมเดี๋ยวก็
อ่าทุกอย่างมันต่อเนื่องกันเออ
อ่าเดี๋ยวก็มีติดคุก เดี๋ยวก็มีไม่ได้ประกัน อย่างเมื่อคืนล่าสุดมีการชุมนุมอีกแล้วที่ราชประสงค์ใช่ไหมแล้วก็มีการพูดประมาณว่าแบบถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้ประกัน
อืม อ่าใช่
หรือว่าพรุ่งนี้จะต้องติดคุกก็ก็ไม่เสียใจอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ
อืม อืม
ก็โอ้โหเหตุการณ์ก็ดุเดือดมากนะก็น่าน่าสนใจทีเดียว และที่อย่างที่ทราบกันที่ออกข่าวเป็นเป็นไวรัลเลยก็คือที่เชียงใหม่ใช่ไหม
อืม
นี่เชียงใหม่มีมีนักศึกษาคณะอะไรวิจิตรศิลป์ใช่ไหม
ครับ
ก็ได้ทำงานศิลปะขึ้นนะเขาก็บอกว่าเขาเป็นศิลปะนะแล้วก็มีมีการมาเก็บมีเจ้าหน้าที่หรือว่ามีเขาเรียกใครก็ไม่รู้นะเดินมาก็เอามาเก็บไปทิ้งขยะอะไรเงี้ยก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นขยะมันต้องเอาเก็บไปทิ้งอะไรประมาณนี้คือมันมันไม่สมควรที่ต้องมาวางเรี่ยราดอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อ่า นะครับ ซึ่งเราก็จะนี่แน่นอนว่าเราเห็นเอฟเฟกต์แน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของผู้บริหารหรือฝ่ายทางทางมหาลัยที่เขาออกมา defend ว่าการกระทำนี้เป็นการกระทำที่ถูกแล้ว
อืม
ในขณะที่มุมมองของนักศึกษาก็บอกว่าเดี๋ยวสินี่มันไม่เป็นธรรมนี่นี่มันคืองานศิลปะ งานศิลปะคือเสรีภาพในการแสดงออก หรือแม้กระทั่งในมุมของอาจารย์ครับ ซึ่งโอ้โหก็มี quote หนึ่งครับที่ผมคิดว่าน่าสนใจจากอาจารย์ที่เข้าไปปกป้องงานศิลปะของเด็กๆนะครับอาจารย์ทัศนัยเศรษฐเสรีนะครับ
ครับ
ซึ่ง quote หนึ่งเนี่ยน่าสนใจมากเขาบอกว่าต้องเซ็นเสียนะครับ รักศิลปะไหม รักเคารพในมนุษย์ไหม
<laughs> อืม
ศิลปะไม่เป็นเจ้านายใครและไม่เป็นขี้ข้าใคร
<laughs>
เราจะเห็นว่ามีไวรัลวิดีโอเนี่ยครับฉากที่อาจารย์แกพูดกับเจ้าหน้าที่เนี่ย
อืมอืม ครับ
ดังไปทั่วอินเทอร์เน็ตเลยครับ
อืม
ซึ่งมันก็น่าสนใจมากตรงที่ว่าพอคิดถึงว่ารักศิลปะไหมเนี่ยแล้วศิลปะมันคืออะไรกันแน่ครับเพราะว่า
อืมอืม
เราจะเห็นการตีความจากเจ้าหน้าที่ออกมาเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยไม่ใช่งานศิลปะ
อืม
มันรกเลอะเทอะเกะกะไปหมดไม่นับว่าเป็นศิลปะ
ครับ อืมอืม
อ้าว แล้วถ้าคำถามต่อมาเนี่ยแล้ว แบบไหนล่ะมันถึงว่าจะเรียกว่าเป็นศิลปะ
อืมอืม
ศิลปะเนี่ยมันควรจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ในแง่ของ ความสวยงามหรือเปล่าแล้วถ้าจะพูดถึงว่ามันมีความสวยเนี่ยมันสวยด้านไหนมันสวยใน ด้านในขาคณิตหรือมันสวยในเฉดสีหรือมันสวยในการจัดวางซึ่ง ตรงเนี้ยมันมีการตีความที่กว้างขวางไปหมดแล้วมันทำให้ยากที่จะบอกได้ว่าอะไรคือศิลปะหรือจริงๆอ่ะแค่มีการแค่มีเสรีภาพในการได้แสดงความคิดเห็นหรือแสดงอะไรออกมาเนี่ยมันก็เป็นศิลปะแล้วหรือเปล่าคุณไอซ์คิดว่าไงครับ
อืม อืมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะบางที บางทีศิลปะเนี่ยมันก็พูดยากใช่ไหมว่าอันไหนมันเป็นศิลปะหรือไม่เป็นอย่างมันมันเคยมีโจ๊กอ่ะมันเคยมีโจ๊กที่
อืม
museum ที่ไหนสักที่หนึ่งเนี่ยนะเป็นเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตเลยคือคนมันถอดแว่นตาไว้
อืม อืม
แล้วก็เอาแว่นตาไปวางไว้ที่พื้นของพิพิธภัณฑ์นั่นน่ะ
อ่า
แล้วอยู่ดีๆคนก็มาลุมกันเต็มเลยฮะ
อ่า
มาลุมมาถ่ายรูปกันโอ้โหอะไรเงี้ยนึกว่าอันนี้คืองานศิลปะคือแค่แว่นตาธรรมดาเนี่ยนะถอดไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ที่พื้นของของ
อืม อืม
museum ใช่ไหมเพราะว่า museum เนี่ยมันมันเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
ครับ
อะไรก็ไม่รู้อาจก็อาจจะเป็นศิลปะได้โดยเฉพาะ
อืม
museum ที่เป็นงานศิลปะร่วมสมัยเนี่ย contemporary art เนี่ยซึ่ง
อืม
contemporary art เนี่ยผมผมก็ไม่รู้ประวัติศาสตร์ศิลปะ อะไรมากมายหรอกนะใช่ไหมแต่ศิลปะสมัยก่อนมันก็ต้องอ่าถ้าเป็นในศตวรรษที่เท่าไหร่อ่ะก่อนสิบห้าอะไรเงี้ยก็จะต้องเป็นรูปที่มันออกสวยงามใช่ไหม
อืม อ่า
มันเป็นรูปคนรูปอะไรโอ้โหวาดได้ยังไงมีแสงมีเงาอะไรเงี้ยบางคนก็มองไปถึงขั้นว่าโอ้โหนั่งจ้องรูปเป็นวันๆอย่างเช่นรูปบางรูปที่บอกว่าเฮ้ยไอ้ไอ้คนคนที่มันอยู่ในภาพที่เขาวาดออกมาเนี่ยมันจ้องเราหรือมันจ้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
เราก็ลองดูอย่างเช่นมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเรามองที่ตาเขาอะ คนในรูปแล้วนะเขาจะไม่ได้มองที่เราแต่เขาจะไปมองที่อื่น
อืม อื
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราลองลองเอาสายตาหันไปมองที่อื่นดู
ม
เราจะรู้สึกว่าเขาจ้องมองเราอยู่อะไรเงี้ยก็คือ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 มันมันมันเหมือนเป็นคือ
อ่า
ถ้าให้ผมผมพูดก็คือศิลปะมันคือการมันคือ perception อะมันคือการรับรู้ของดวงตาเราอะนะว่าดวงตาเราเนี่ยแม่งรับรู้ว่าสิ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันเข้ามาอยู่ในตาเราแล้วเราเราเห็นอะไร
อืม
เราตีความได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันหมายความว่าอย่างไรในในความเห็นของเราในการตีความการรับรู้ของเราเนี่ยนะครับซึ่งศิลปะในศตวรรษที่ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะมันมันก็จะเกิดศิลปะหลายแบบอย่างเช่น
อืม อืม
impressionist ใช่ไหมเราก็เคยได้ยิน
อืม
impressionist ศิลปะบางอย่างเช่น surrealist อย่างเงี้ย surreal ก็คือสิ่งที่มันไม่จริงใช่ไหมคือมันมัน
อืม
surreal คือคือเรามองมันก็ไม่รู้มันเป็นรูปอะไรนะคือตอนแรกอย่างที่ผมบอกมันเป็นรูปคนรูปแม่น้ำรูปสะพานอะไรมันสวยงามไปหมดเลยอันนี้พูดแบบคนที่ไม่รู้เรื่องศิลปะเลยนะ
อื ม อืม
แต่พอมาอีกยุคนึงมันกลับกลายเป็นว่าอะไรก็ไม่รู้อะที่ดูแล้วมันไม่รู้เรื่องอะอะไรที่มันดูไม่รู้เรื่องมากที่สุดอะมันมันจะดูว่ามันเป็นศิลปะมากที่สุดอย่างเงี้ย
อ่า อืม
อ่าซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอันนี้มันเรียกศิลปะหรือเปล่าอย่างเช่น งานศิลปะที่มันมีปัญหากันเนี่ยนะที่เอาไปทิ้งถังขยะกันเนี่ยผมก็เพิ่งมาเห็นทีหลังเนี่ยว่ามันเป็นรูปของคล้ายๆว่า
อืม
เป็นรูปเหมือนเหมือนคนอ่ะ เหมือนศพอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็เอาผ้าไปพัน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 ไว้แล้วก็แล้วก็เอามาตั้งไว้อย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเป็นศิลปะที่พยายามที่จะบอกว่ามันมีเรื่องของการอุ้มฆ่ามันมีเรื่องของการคือเราก็ไม่รู้นะว่าใครอะนะแต่คือมันก็เหมือนกับแบบเฮ้ยมันแล้วแต่คนตีความจริงๆเรื่องพวกนี้มันตีความว่าการที่เราทำงานแบบนี้ออกมาเนี่ยเป็นเหมือนรูปคนรูปศพแล้วมันนอนอย่างเงี้ยนะนอนอย่างเงี้ยแล้วก็จะให้งานชิ้นเนี้ยสื่อสารออกไปสู่สังคมได้อย่างไรอาจจะสื่อสารว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องมีการฆ่าหรือว่าการฆ่าฆ่าเพราะเหตุใดหรือว่าคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครอะไรอ่ะนึกออกไหมฮะก็คือการอุ้มหายเนี่ยมันมันมันควรที่จะเป็นเรื่อง
อืมอืม ครับ อืมอืม อืม
เรื่องที่มันถูกเปิดเผยได้ไหมอะไรประมาณนั้นอ่ะคือคือเราก็ไม่รู้นะว่าการตีความเหล่านี้ตีความว่าอย่างไรแต่ว่ากลุ่มนักศึกษาเหล่านั้นเนี่ยซึ่งอยู่ในในที่ปรึกษาของอาจารย์ทัศนัยด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะคือเมื่อก่อนเห็นวันวันนั้นที่คลิปแกก็บอกว่าก็มีนักศึกษาส่วนหนึ่งที่เป็นนักศึกษา
อืม อ่า ครับ
ที่อยู่ใต้ใต้ใต้ที่ปรึกษาของแกเนี่ยอ่าอยู่ด้วยแกก็เลยต้องออกมาปกป้องงานของนักศึกษาของแก
อืม
ซึ่งอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งก็คืออาจารย์ก็มามาปกป้องลูกศิษย์นะแต่ก็คือประเด็นของผมอยู่นี่คือเรา เราจะบอกเราจะผูกขาดความเป็นศิลปะได้อย่างไรอ่ะ
อืม
อันนี้มันเป็นเรื่องที่สำคัญและมันน่าสนใจกว่าคือคือผมคิดว่าการผูกขาดความเป็นศิลปะเนี่ยอันเนี้ยผมคิดว่ามันก็น่าเขาเรียกว่าอะไรอันตรายเหมือนกันนะ
ใช่ อืม
นะในความเห็นของผมก็คือเหมือนเหมือนเราผูกขาดความเป็น ความเป็นการเมืองอ่ะ
อืม
นี่เราพูดเรื่องการเมืองใช่ไหม democracy เราต้องพูดเรื่องการคือคือบางคนก็บอกเอ้ยเราทำงานเกี่ยวกับการเมืองเนี่ยเราทำงานเกี่ยวกับงานวิชาการเนี่ยแบบไหนเนี่ยมันเรียกว่างานวิชาการแบบไหนที่มัน
อ่า
ไม่เรียกวิชาการแล้วแบบไหนที่มันเรียกว่าเป็นงานการเมืองแบบไหนที่มันไม่เรียกว่าเป็นงานการเมืองนี่ก็เถียงกันเถียงกันแบบโอ้โหเถียงกันโลกแตกว่าสรุปแล้วความเป็นการเมืองนี่มันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม
คือเราเถียงกันได้ว่าความเป็นประชาธิปไตยความไม่เป็นประชาธิปไตยแต่พอกลับมาว่า คำถามที่มันเบสิกที่สุดคือสรุปว่าการเมืองมันคืออะไรแล้ว
อืม
การเมืองกับรัฐศาสตร์ มันคือเรื่องเดียวกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยโอ้โหอันนี้ก็เถียงกันโลกแตกอีกโอเคอันนี้ไม่เป็นไรมันนอกเรื่องแล้วแต่คือผมก็
อ่า อืม
การที่เราจะบอกว่าเราจะผูกขาดความรู้ในทางรัฐศาสตร์ผูกขาดความรู้ในทางการเมืองว่าการเรียนรัฐศาสตร์เนี่ยจะต้องเป็นไปตามขนบนี้เท่านั้น นะการเรียนวิชาการเมืองจะต้องเป็นไปตามขนบนี้เท่านั้น ต้องมีทฤษฎีแบบนี้อ่าจะต้องเดินตามแบบนี้ใช้กรอบวิเคราะห์แบบนี้อ่าหรือกระทั่งวิชาประวัติศาสตร์ก็แล้วแต่
อืม อืม
จะเรียนแบบนี้จะต้องมีสมมติฐานแบบนี้มีอะไรแบบนี้ซึ่งยุคหนึ่งเนี่ยในระบบการศึกษาของตะวันตกเนี่ยก็มีการผูกขาดนะความรู้เกี่ยวกับ วิชาการเนี่ยไว้ ที่ความรู้แบบแบบวิทยาศาสตร์แล้วกันเรียกเรียกง่ายๆแบบนี้ก็คือเหมือน
อืม
scientific thinking
อ่า
scientific method อะไรเงี้ยนะที่ว่าจะต้องการจะกำหนดปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก็จะต้องมีการวางสมมติฐานนะวางปัญหาสมมติฐานตัวแปรต้นตัวแปรตามตัวแปรควบคุม
ครับ อืม ครับ
แล้วผลจะออกมายังไงถ้าผลออกมาอย่างนี้มันเป็นไปตามสมมติฐานไหมผลออกมาแบบนี้มันเป็นไปตามตัวแปรไหนอะไรแบบเนี้ย
อืม
ซึ่งการวิจัยในเชิงรัฐศาสตร์ในสมัยหนึ่งนะก็ถูกครอบงำด้วยวิธีคิดแบบนี้ซึ่งซึ่งวิธีคิดแบบนี้ก็คือถ้าให้ผมพูดแบบหยาบๆที่สุดและแรงๆที่สุดเลยก็คือเป็นการผูกขาดความรู้ทางวิชาการ
อื
อ่าของของ
ม
อาจจะเป็นสาขาความรู้ในในทางวิทยาศาสตร์ก็ได้ซึ่งใช้ในสาขาความรู้ของตัวเองก็คือเพียวไซใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ
อืม
คณิตศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งผมก็เรียนวิทยาศาสตร์มาผมก็เคยใช้ในไอ้ไอ้ส่วนพวกนั้นแหละ
อืมอืม
นะอ่าก็อาจจะมีใช้ในส่วนของวิชาสถิติบ้างวิชาอะไรบ้างในการเก็บข้อมูลกันอย่างเงี้ยมันก็ มัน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 ก็มันก็ว่ากันไปแต่ว่าคือไอ้ไอ้ในเชิงวิชาศิลปะเนี่ยคือ เราก็เห็นไงว่าพอพอแบบนี้ออกมาปุ๊บเนี่ย พอมันมีการเอาไปทิ้งเนี่ยใช่ไหม
อืม
คนก็บอกว่าเฮ้ยมันเอาไปทิ้งก็ทิ้งไปมันเป็นเรื่องของศิลปะมันไม่ใช่ศิลปะพวกนี้มันขยะใช่ไหม
อืม
เป็นขยะอ่ะมันมันไม่ใช่ศิลปะเพราะนั้นก็ทิ้งก็ทิ้งไปท่านผู้บริหารท่าน ภารโรงนักการอะไรเนี่ยก็ก็ทำถูกแล้วแหละที่เอาขยะไปทิ้งไม่งั้นมันก็จะเกลื่อนเรี่ยราดอะไรเงี้ยแต่บางคนก็บอกเอ้าคุณรู้ได้ไงว่าไอ้แบบนี้มันไม่ใช่ศิลปะแล้ว
อ่า อืม
แล้วสิ่งที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ contemporary art หรือว่าศิลปะร่วมสมัยเนี่ยบางคนถอดแว่นตาแล้วไปวางไว้แล้วคนก็คิดว่ามันเป็นศิลปะเนี่ยผมถามว่าในณโมเมนต์นั้นเนี่ยไอ้แว่นตา อันนั้นเนี่ยมันเป็นศิลปะป่ะ
อืม อ่าหรือในทางกลับกันพื้นที่แบบไหนถือว่าสิ่งที่อยู่ในพื้นที่เป็นงานศิลปะ
ใช่อ่าอืมอืมอืม
เพราะว่าพอมันเป็นแกลเลอรี่ปุ๊บอะไรเข้าไปวางในนั้นต่อให้แบบ
อืม
ผมเผลอทำแบบเจกันเจกันแตกแบบขอบนิดนึงแล้วผมก็เอ้ยเอาไปวางในพิพิธภัณฑ์ดีกว่ามันจะกลายเป็นงานอาร์ตหรือเปล่าแค่แบบอุบัติเหตุทำแจกันเนี่ยตกแตกอะ
อืม อืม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 
ในทางกลับกัน สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีงานศิลปะที่ว่าโอเคดูดีเลยแต่พอเอาไปวางแบบผิดที่ผิดทางอย่างเช่นแบบผมไปวางหน้าตึกอธิการอย่างเงี้ยมหาลัยอย่างเงี้ยเอ้า
อืมอืมอืม
มันจะเป็นงานศิลปะอยู่ไหมหรือมันเป็นอะไรไปแล้ว
อืม ซึ่งอ่าอันนี้ก็เรื่องสถานที่ก็เป็นเรื่องสำคัญกันนะเป็นประเด็นสำคัญซึ่งในทางภาษาไทยเนี่ยนะเราไม่รู้กันนะภาษาไทยหรือว่าอะไรมันอาจจะมีจุดเริ่มต้นจากที่อื่นก็คือไอ้ที่เราชอบพูดว่ากาลเทศะเนี่ย
อืม อืม
ใช่ไหมฮะอย่างคุณแต่งตัวไม่ถูกกาลเทศะ เนี่ยผมก็เคยโดนบางที ตอนที่เรียนอยู่ประถมมัธยมอะไรเงี้ยครูก็พูดบอกว่า มาโรงเรียนเนี่ยพูดพูดกับนักเรียนผู้หญิงนะว่า
อืม
ไม่ใช่ใส่กางเกงมาขาสั้นขนาดนี้อย่างเงี้ยกางเกงที่คุณใส่เนี่ยมันขาสั้นเกินไป
อืม
แล้วถ้าใส่แล้วเนี่ยก็คือใส่มาโรงเรียนนะมันไม่เหมาะสมแต่ถ้าเกิดว่าคุณใส่ไปเดินห้างคุณใส่ไปเที่ยวผับครูก็อาจจะบอกว่าเธอน่ารักก็ได้
อืม
แต่ถ้าใส่มาโรงเรียนนะแสดงว่าเธอแบบ ไม่สุภาพไม่ให้เกียรติสถานที่เงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันหรือเปล่าก็คือทำงานศิลปะ
อืม
ศิลปะมันจะถูกจำกัดให้อยู่ในแค่พิพิธภัณฑ์หรือเปล่า หรืออยู่ในแค่แกลเลอรี่หรือเปล่า
หรือในแง่หนึ่งถ้าคิดต่อเนื่องไปเนี่ย ต้องบอกว่าในสังคมแบบไหนอะที่จะเริ่มมีการจำกัดว่าพื้นที่ไหนถึงจะเป็น หรือพื้นที่ไหนจะไม่เป็นรวมถึงสังคมแบบไหนที่มีอำนาจในการกำหนดด้วยซ้ำมีความเป็นการเมืองในการบอกว่าสิ่งไหนคือศิลปะ หรือสิ่งไหนไม่ใช่ศิลปะ ซึ่ง โอ้โห ถ้าคิดไปไกลอย่างเงี้ยมันจะเข้าสู่พวกทฤษฎีการเมืองที่อธิบายเรื่องความเป็นสังคมเผด็จการอะไรด้วยซ้ำซึ่งมันก็มีงานชิ้นหนึ่งน่าสนใจนะครับ อย่างเช่นงานของสายมาร์กซิสหน่อยอย่างเช่นวอเตอร์เบนจามินอย่างเงี้ยครับเขาก็มีงานอธิบายได้เหมือนกันอย่างเช่นไอ้ The Work of Art in the Age of Mechanical Reproduction นะครับ ก็คืออันเนี้ย เขาก็พยายามจะบอกว่าการจะสามารถปฏิวัติด้วยศิลปะเนี่ยมันสามารถทำได้ยังไงบ้าง คือเขาพยายามขยายแนวคิดมาร์กซิสไปยังประเด็นเรื่องของ visual politics หรือพวกศิลปะอะไรอย่างนี้ด้วย โดยการที่จะบอกว่าศิลปะเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่สิ่งสวยงามเดียวแต่มันสามารถเป็นความมีความเป็นการเมืองด้วยในตัวได้ด้วย เพราะว่าศิลปะเนี่ยมันสามารถเป็นเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองได้ด้วย รวมถึงพอมันเป็นเครื่องมือเนี่ยการที่สามารถมีพื้นที่ในการเผยแพร่ศิลปะออกไปด้วยเนี่ยการที่มีเสรีภาพตรงนั้นอ่ะมันจึงชี้วัดว่าสังคมนั้นอ่ะมีความเป็นประชาธิปไตยด้วยหรือเปล่าในการเปิดพื้นที่กว้างในการแบบเผยแพร่ความรู้ในความคิดที่อยู่ในงานศิลปะเนี่ยออกไปด้วย
ครับ
รวมถึงสิ่งที่มันเกี่ยวข้องอย่างเช่นแบบพวกเทคโนโลยีการผลิตให้งานศิลปะเนี่ยสามารถออกไปได้ ซึ่งถ้าเป็นสมัยเนี้ย นอกจากพวกงานศิลปะงานพ่นงานอะไรพวกนี้เราจะเห็นได้ว่า บางอย่างมันก็อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตอ่าผมยกตัวอย่างได้ไหมมันจะมีเพจบางเพจอย่างเช่นสมมติไข่แมวอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยเราก็จะเห็นได้เหมือนกันว่ามันจะมีพลังของศิลปะที่สามารถไปอยู่ในโลกออนไลน์ ซึ่งโลกออนไลน์เนี่ยมันสามารถทำให้เกิดกระบวนการสลายข้อผูกขาดทางด้านพื้นที่ศิลปะได้ด้วย มันสามารถขยายตัวออกไปในโลกอินเทอร์เน็ตผ่านการกดแชร์ต่อไปเรื่อยๆ ซึ่ง กลายเป็นว่าพื้นที่ในการแชร์ศิลปะมันมีก็จริง แต่ว่า ในทางหนึ่งมันสามารถเสรีในเฉพาะอินเทอร์เน็ต แล้วในพื้นที่จริงอ่ะมันมีพื้นที่แค่ไหนในการที่สามารถเอางานพวกนี้มาเผยแพร่ได้บ้าง นำไปสู่ประเด็นที่คิดว่าแล้วมชล่ะจำกัดพื้นที่ในการแสดงศิลปะ ในสังคมแบบไหนล่ะที่จะมีการจำกัดศิลปะไม่ให้แสดงออกในการแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับ
อืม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 ก็พูดถึงพูดถึงเบนจามินเนี่ยก็ ก็น่าสนใจนะเป็นเป็นเป็น เอ่อเขาเรียกอะไรนักวิชาการนะบางคนเรียกนักปรัชญาที่อยู่ในช่วงช่วงนาซี
ช่วงนาซี
ช่วงเขาเป็นเขาอยู่เยอรมันแล้วเขาไปสร้างโรงเรียนชื่ออะไรนะ The School of Social Research for Social Science ที่ มหาลัยแฟรงก์เฟิร์ตนะเยอรมนีซึ่งเราก็ชอบเรียกพวกเขาว่า
อืม
Frankfurt School นะก็ได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยถ้าถ้าเรียนรัฐศาสตร์เรียนพวกนี้ก็จะหรือเรียนสังคมวิทยาก็อาจจะได้ยินบ่อยกว่านะ
อืม
Frankfurt School อะไรเงี้ยบางคนก็เรียกว่า Critical School อ่า Critical Theory ก็คือเป็นเป็นพวกทฤษฎีวิพากษ์อะไรเงี้ยนะผมก็
อืม อืม
ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่กับชื่อพวกนี้นะ <laughs> เพราะว่าบางทีก็บางทีมันใครมันก็วิพากษ์ทั้งนั้นแหละใช่ไหมฮะก็จะมาบอกแต่คือผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่พวกพวกเนี้ยนะพวกอดอร์โนเบนจามินใครกับฮาเบิร์ตมาคูเซ่ใช่ไหมฮะพวกเนี้ยที่เขาเขาแสดงผลงานของเขาออกมาเนี่ยเขียนหนังสือเรื่องพวกเนี้ยที่เกี่ยวข้องกับการเมืองแต่เขาไม่ได้เขียนตรงๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง
อ่า อืม อืม อืมอืม
เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงยุคนาซีเป็นยุคที่นาซีเนี่ยมันจับพวกยิวจับพวกที่ใครไม่เห็นด้วยกับระบอบอ่ะมันก็จับไปฆ่าหมดถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ ซึ่งเบนจามินนี่ก็เป็นด้วยอืม
ก็เป็นด้วยหนึ่งในนั้นซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพอเขาจับไปฆ่าเนี่ยมันก็ต้องรู้ว่าโอเคเราจะทำยังไงที่จะแสดง ผลงานของเราหรือว่าถ้าเป็นนักวิชาการก็คือเขียนหนังสือเขียนบทความเนี่ย
อืม
แล้วก็เผยแพร่ออกไปแล้วทำให้คนอ่านเนี่ยมันเข้าใจ
อ่า
ในสิ่งที่คนเขียนเนี่ยเขียนแต่พูดตรงๆไม่ได้ถ้าพูดตรงๆแบบมีหลักฐานเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าโดนโดนฆ่า
อ่า อืม อ่า
กลายเป็นว่าอันนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐก็จะโดนเอาไปขังคุกโดนเอาไปลงโทษโดยรัฐอะไรกันแล้วแต่ว่าในช่วงนั้นในรัฐมันเป็นเผด็จการอย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้ที่เฟรมพูดว่าเราอยู่ในรัฐแบบไหนอะที่ที่รัฐที่มันไม่ยอมให้เราแสดงผลงานแม้แต่ผลงานทางศิลปะ
อืม ใช่ อ่าหรือในทางกลับกัน
ที่เฟรมพูดอย่างนั้นอืม
พอไปเป็นสังคมนาซีพวกเราจะเห็นได้ว่ามันสามารถมีงานศิลปะเต็มไปหมดแต่อาจจะเป็นเพื่อเชิดชูธงนาซีเชิดชูสัญลักษณ์หรืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับรัฐนาซีหรือเปล่า
อืม อ่าอ่า ใช่ อ่า อ่า
เออมันกลายเป็นว่าพื้นที่ที่อนุญาตบางอย่างและบางอย่างไม่อนุญาตต้องสกรีนหลบซ่อนแบบงานพวกเนี้ยครับ
ใช่ไหม อืม อืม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  อืม อืมอืมอืมใช่ก็เพราะฉะนั้นมันมันก็เห็นได้เลยว่าโอเคคือความเป็นเผด็จการของรัฐเนี่ยอันนี้เราพูดรวมๆนะคือความเป็นเผด็จการของรัฐมันก็บีบคั้นให้ศิลปินหรือนักวิชาการหรือนักปรัชญา หรือใครๆก็แล้วแต่เนี่ยแสดง ในสิ่งที่ตัวเองต้องการแสดงออกมาได้ ไม่ได้เต็มที่เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าอะไร
อืม
วิธีการในการนำเสนอ หรือว่าอาจจะจะพูดไปก็คือแบบคล้ายๆศาสตร์และศิลป์ในการนำเสนอจะเสนอศาสตร์อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ฟันเบ๊ะเบ๊ะเบ๊ะตรงๆเนี่ยมันไม่ได้ละเพราะว่าเดี๋ยวผู้มีอำนาจรู้เดี๋ยวเราซวย
อืม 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 อ่า
เดี๋ยวเราถูกจัดการเราไม่ได้เสนอสารอย่างที่เราต้องการเสนออยู่ดีอาจจะต้องใช้ศิลป์เข้ามาช่วยก็คือการใช้วาทศิลป์การเสนอโดยใช้กลอนอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
เมื่อก่อนก็นักนักนักแต่งกลอนที่เป็นกวีเป็นอะไรพวกนี้มันก็จะดังมากใช่ไหมเพราะว่ารัฐในยุคที่รัฐมันกดขี่มากๆเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเราเขียนไปตรงๆตรงนี้รัฐก็จะรู้อีกจะจับเราไปลงโทษอีกแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเขียนเป็นกวีมันก็เหมือนเราเขียนอ้อมๆแล้วให้คนอ่านคนฟังเนี่ยเอาไปตีความเอาว่าสรุปแล้วกวีเหล่านี้เขาตีความว่าอย่างไรซึ่งตรงนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งสำคัญในในในการเมืองยุคนั้นนะนะตั้งแต่ยุคนาซีมาจนถึงยุคสงครามโลกครั้งที่สองมาถึงยุคโลกสงครามเย็นเนี่ยก็มีนักวิชาการหลายท่านทั้งทั้งเยอรมันทั้งในฝรั่งเศสแล้วก็ทั้งจากที่เยอรมันอพยพไปอยู่อเมริกาก็มีนะ
อืม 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 อืมอืม
ทั้งนั้นก็ได้อังกฤษด้วยที่อพยพไปอยู่อังกฤษซึ่งพวกเนี้ยเขาเขียนงาน พยายามที่จะทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ว่าการตีความเนี่ยบางทีเนี่ย คนก็จะไปเข้าใจว่าเราจะตีความยังไงให้ผู้ให้ใกล้เคียงกับผู้เขียนมากที่สุดอ่าอย่างเช่นไอ้ศิลปะแบบเมื่อกี้ที่มชเนี่ยที่มีเรื่องกันและอาจารย์ทัศนัยมาโวยก็เป็นเรื่องของอันนี้ใช่ไหมมันเอาธงชาติมาแล้วแบบว่าหายไปสีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยเอา
อืม อ่า อ่า
อันนั้นมาปั้นเป็นรูปคนใช่ไหมฮะ
อ่าก็วางตรงนั้น
อ่าก็วางตรงนั้นแต่ถามว่า เฮ้ยถ้ามองแบบอย่างนี้นะว่าคุณคุณรู้จริงๆหรือเปล่าว่าจริงๆแล้วอ่ะ ศิลปินเขาว่าต้องการที่จะสื่อสารอะไรออกมาซึ่งศิลปินเขาเนี่ยเขาเขาเขียนงานพวกนี้ไว้เขาทำงานศิลปะพวกนี้ไว้แล้วเขาไม่ได้มาอยู่อธิบายคุณฟังเนี่ย
อืม อืม
ถูกปะเขาไปไหนก็ไม่รู้แต่ว่าสิ่งที่มันวางอยู่ในแกลเลอรี่หรือสิ่งที่มันวางอยู่ในถนนที่หน้าคณะวิจิตรศิลป์วันนั้นเนี่ยมันไม่ได้มามีใครมาอธิบายซึ่งพอเราไปเห็นแล้วเนี่ยการตีความของเราเนี่ยเราคิดว่าสิ่งที่เราตีความเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้อาจจะพูดถึงเรื่องการอุ้มหายมั่งพูดถึงการแบบว่าการตายของใครก็แล้วแต่เนี่ยนะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครถูกป่ะซึ่งเรื่องเราก็ไม่รู้ว่าศิลปินคนนั้นเนี่ยเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
อืม อืม อ่า
อำนาจในการตีความที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันจะอยู่ที่คนอ่าน
อ่า
อยู่ที่คนดู มันไม่ได้อยู่ที่ศิลปินเพราะนั้นเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่อาจารย์ทัศนัยบอกว่า
ใช่
ศิลปะไม่เป็นไม่เป็นขี้ข้าใครอะไรเนี่ยนะ
อ่า
ก็ผมผมก็เห็นด้วยแต่ผมเห็นด้วยในแง่ที่ว่า
อืม
มันไม่ใช่ว่าศิลปินทำอะไรแล้วคนจะเข้าใจโอ้โหศิลปินมันสุดยอด
อ่า
แต่คือมันขึ้นอยู่กับการตีความด้วยศิลปินที่เก่งจริงๆคือ
อืม
สร้างงานศิลปะขึ้นมาแล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับคนอ่านหรือคนดูเนี่ยได้มาตีความให้มันได้ไปไกลกว่าสิ่งที่ศิลปินเสนอนั่นแหละคือคืออำนาจโอ้โหนี่ผมพูดอย่างนี้เป็นฟูโกเดียนอีกแล้ว <laughs> มันมันคืออำนาจที่งานศิลปะชิ้นนั้นนะมันทรงพลังยิ่งกว่าผู้อ่านแล้วก็ผู้เขียนซะอีก
อืม อ่า อืม
เข้าใจไหมนึกออกไหมคือ
ใช่นี่นะคือความหมายอืม
นี่คือความหมายของศิลปะในความหมายของผมไงโอ้โหอันนี้นี่ก็ไปไกลมากนะคือคือผมผมพยายามจะบอกว่าศิลปินโอเคเก่ง
อืม อืม
สร้างงานศิลปะมาอันหนึ่งเป็นวัตถุชิ้นหนึ่งเนี่ยนะหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่มาตั้งไว้
อืม
ศิลปินก็ตายไปอ่ะสมมติวินเซนต์แวนโกะเนี่ยเขาก็ตายอยู่แล้วถูกป่ะเราก็ไม่รู้จะไปคุยกับใครนอกจากคนคนนั้นนะที่ฝันถึงอะไรเงี้ย <laughs> ก็มีคนเดียวแหละที่อาจจะคุยกับเขาได้นะซึ่งผมก็คุยกับเขาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะก็เขาก็เอางานมาวางไว้แวนโกะก็ตายไปแล้วแวนโกะก็มีมี
อ่า ใช่ นะครับ <laughs> อืม อืม
agenda เขาเรียกว่าอะไรมีมีวาระหนึ่งอะที่ที่เขาต้องการที่จะเสนอมี argument ของเขาข้อเสนอของงานศิลปะนั้นอ่าอย่างเช่น Starry Night
อืม
หรือจะเป็นภาพที่ สำนักพิมพ์เพนกวินเนี่ยนะได้เอามาวางไว้หน้าปกหนังสือ Discipline and Punish ของมิเชลฟูโก
อ่า
ที่เป็นรูปคนอะอยู่ในคุกแล้วมันเดินวน
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าซึ่งนั่นก็คือแวนโกะเนี่ยตอนนั้นเนี่ยผมก็ไปได้เล่าฟังเรื่องเล่าเหมือนว่าหมอจิตแพทย์เขาก็บอกว่าเขาติดคุกเนี่ยจิตใจเขาตกต่ำมาก
อืม อ่า
ก็แนะนำให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะทำให้นะชอบวาดรูปใช่ไหมก็วาดรูปไปเนี่ยปรากฏว่าแวนโกะวาดรูปอะไรฮะวาดรูปคนเดินวนอยู่ในคุกฮะ
อืม
วนอยู่ในคุกก็วนอยู่อย่างนั้นเป็นวงกลม
อืม
ซึ่งความหมายของรูปนี้มันแปลประมาณว่าคนที่อยู่ในคุกอ่ะ
อืม
มันก็เหมือนกับไม่มีเป้าหมายอะไรในชีวิตแล้ว
อืม
คือเดินวนก็คือวนอยู่อย่างนั้นคือจะไม่ได้ออกไปไหนแล้ว เพราะนั้นมันมันคือสัจธรรมของสิ่งที่แบบคนที่อยู่ในขังคุกแบบขังคุกลืมอ่ะว่ายังไงยังไง ดีที่สุดก็คือตายอยู่ในนี้แหละ
อืม
จะออกไปไหนก็ไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเพราะนั้นอ่ามันภาพนี้มันยิ่งทำให้แวนโก้นี่ยิ่งเศร้าลงไปกว่าเดิมยิ่งดาวลงไปกว่าเดิมอีกถ้าจะพูดภาษาปัจจุบันเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยและงานศิลปะในแบบนั้นเนี่ยเราเอามามองในทุกวันเนี่ยในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยเราตีความเหมือนที่แวนโก้ตีความหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืมใช่ใช่ อ่าใช่
มันก็ตีความไม่เหมือนอย่างนั้นอยู่ดีมันจะตีความไปเรื่องของอำนาจตีความไปเรื่องว่าโอ้โหการเดินวนเนี่ยมันมีลักษณะอย่างไรมันคือ
อืม อ่า
คืองานมันก็อยู่ของมันอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
ถูกป่ะศิลปินเขาก็ตีความแต่คนดูอย่างเราในปัจจุบันเนี่ย
ยังไปได้ไกลกว่านั้นอีกอ่า
ยังสามารถตีความได้ไปกว่านั้นแล้วสามารถที่จะใช้งานเหล่านี้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมทำให้เกิดการดึงสติทำให้เกิดการฉุกคิดทำให้เกิดการสร้างสิ่งใหม่ๆหรือที่เราอาจจะเรียกว่านวัตกรรมเนี่ยนะก็เป็นไปได้อีกเหมือนกันจากงานเก่าเหล่านั้นซึ่งมันก็ไม่จำเป็นว่านวัตกรรมเนี่ยต้องต้องคิดในเรื่องใหม่เสมอไปอาจจะเป็นการไปตีความในเรื่องเก่าแล้วทำให้มันเกิดความคิดใหม่ๆก็เป็นนวัตกรรมได้อ่าเพราะฉะนั้น
อ่า อ่า อืม
ศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญแล้วแล้วแน่นอนนะอย่างที่เขาบอกกันศิลปะเนี่ยไม่เป็นขี้ข้าใครแน่นอนซึ่ง ซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเสนอทุกวันนี้ก็คือคนตีความเนี่ยแม้แต่คนตีความคนดูงานศิลปะเอง ก็ไม่ได้เป็นขี้ข้าของ ของงานศิลปะและไม่ได้เป็นขี้ข้าของพูดขี้ข้ามันดูแรงไปไม่ไม่ไม่ได้อยู่ในกรอบเพียงแค่ที่ศิลปินนั้นเขาต้องการที่จะฉายให้เราดู
อืม
อืมอืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นมันมันเป็นเรื่องผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคือเป็นเป็นเหมือน
อืม
strategy ก็ได้เป็นเหมือนก็เรียกว่าอะไรยุทธศาสตร์ของนักต่อสู้หรือว่ายุทธศาสตร์ของนักวิชาการนักปรัชญาที่ที่อยากจะนำเสนอในรูปแบบที่
อ่า
ให้ให้คนอื่นไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เนอะไหมแบบว่าไม่เข้าใจเอาเสนอผ่านเพลงเสนอผ่าน งานศิลปะเสนอผ่านรูปภาพเสนอผ่านกลอนบทกวีหรือแม้แต่เสนอในรูปแบบของนิยายอย่างเช่นนะเราก็เห็นหนึ่งเก้าแปดสี่อะไรพวกนี้ที่มันดังๆพวกนี้นะก็คือเขียนนิยายออกมาเพื่อที่จะให้ดูว่าเออสภาพสังคมมันเปรียบเทียบเป็นเป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืมอืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่ อืมหรือ Hunger Game อย่างเงี้ยครับที่กลายเป็นแบบว่าจุดแรงบันดาลใจกลายเป็นอย่างเงี้ยชูสามนิ้วกันไปนะครับ
นะ อ่าหนังหนัง อืม อ่าชูสามนิ้วกันไปอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าจุดจบของหนังมันอาจจะดูโลกสวยไปหน่อยก็สไตล์หนังฮอลลีวูดนะก็บางทีมันก็ต้องเลือกตีความไงใช่ป่ะถ้าเราเราไปดูแค่ว่าอย่างเงี้ยอย่างไอ้ที่เราเคยไปคุยกับอาจารย์สรวิทย์อะว่า
อืม อ่า ครับ อืม อืม
ว่าอาจารย์ไอ้พาราไซต์อะคือแบบ โหจุดจบมันก็ไม่ได้ไปไกลสักเท่าไหร่เลยถูกป่ะคือสรุปแล้วพ่อก็โดนขังอยู่แล้วพระเอกก็ไม่ได้คิดเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงความคิดแบบทุนอะไรเลยก็จะคิดแค่ว่าจะมีตังค์เยอะๆเพื่อที่จะไปซื้อบ้านหลังนั้นเพื่อที่จะกลับไปอยู่กับพ่ออะไรประมาณนั้นคือแบบมันก็ไม่ได้คิดไปไกลอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาก็บอกประมาณว่าเฮ้ย
อืม อืม อืม
คุณอย่าไปดูแค่จุดจบใช่ป่ะเออคุณอย่าไปดูแค่จุดจบว่าเออมันมันจบแบบเนี้ยแล้วเราก็ต้องคิดตามมันได้แค่เนี้ย
อ่า อืม
เราคิดต่อดีว่าเอ้ยทั้งเรื่องมันมันให้อะไรกับเราแล้วเราสามารถที่จะนำไปตีความต่อแล้วเอาไปเอาเนี่ยมันไปใช้ประโยชน์ในการทำอะไรของเราต่อไปได้ยังไงมากกว่าอะไรเงี้ยแล้วมันก็นี่นี่นี่มันคือเรื่องของศิลปะซึ่งซึ่งมันคนละโลกเลยนะกับคนที่บอกว่าศิลปะต้องเป็นสิ่งสวยงามต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเงี้ยใช่ไหมคือพวกนั้นเนี่ยมองศิลปะไม่ได้มองศิลปะในในในแง่ที่มันเป็นงานศิลปะด้วยซ้ำอ่ะ
อืม อ่าใช่ อืม
มันมองศิลปะในแง่ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
อ่าหรือในแง่หนึ่งเขาพยายามสร้างอำนาจบางอย่างหรือเปล่าในการควบคุมว่าหนึ่งคือใครเข้าถึงศิลปะได้บ้างสองศิลปะจะศักดิ์สิทธิ์ได้แค่ไหนเข้าถึงได้แค่ไหน
อืม
อ่ามันก็กลายเป็น มันก็กลายเป็นมิติของความเป็นการเมืองอีกนะครับในการที่จะบอกว่า
อืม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 
ศิลปะชิ้นไหนสวยหรือไม่สวยแล้วใครมาถือครองอำนาจในการจะบอกว่าชิ้นนี้สวยหรือไม่สวยหรือพื้นที่ในการแสดงของมันมันมีควรมีแค่ไหน
ครับ อืม
นี่ก็เป็นเรื่องของการเมืองได้เหมือนกันในการจะบอกว่าศิลปะมันเป็นยังไงกันแน่
ใช่มันมันมันก็เป็นเรื่องของของการเมืองอีกเพราะว่าจริงๆถ้านิยามการเมืองแบบหยาบๆที่สุดก็คือการ การเขาเรียกว่าอะไรการจัดสรรปันอำนาจการแย่งชิงอำนาจกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมบางคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากจะเข้าใจการเมืองจริงคุณไม่ต้องไปอ่านหรอกตำรารัฐศาสตร์อะไรอะคุณไปดูซีรีส์
อืม อืม
Game of Thrones ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคือคือมันมันคือการแย่งอำนาจกันแบบนั้นใช่ไหมฮะคือการเมืองเนี่ยมันมันมันเพราะอะไรแบบว่า
<laughs> อืม
คนคนหนึ่งจะฆ่าลูกตัวเองได้เพื่อที่จะได้อยู่ในอำนาจของการเมืองหรือว่าคนบางคนเนี่ยยอมที่จะเสียตัว <laughs> ยอมที่จะต้องไปเป็นเฉลยให้เขากี่ปีเพื่อได้รับการไว้วางใจอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแบบว่าชิงอำนาจขึ้นมาอะไรเงี้ยอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเมืองซึ่ง
อืม
ซึ่งศิลปะเนี่ย แน่นอนว่าบางทีแน่นอนก็ก็ ก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีวาระทางการเมืองแล้วอ่าแต่ว่าบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้โห
ใช่
ศิลปะแบบเนี้ยมันเป็นขี้ข้าการเมือง
อืม
ซึ่งขี้ข้าการเมืองในในในความหมายของพวกเขาก็คงจะเป็นแบบว่าไอ้พวกเนี้ยมันรับตังค์นักการเมืองมาแล้วมันมาทำอะไรแบบนี้หรือเปล่านะหรือว่าหรือว่าคุณทำงานศิลปะได้มากแค่ไหนสรุปแล้วคุณก็หนีไม่พ้นการรับใช้การเมือง
อ่า
แบบเสรีนิยมหรือแบบอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ก็ก็ว่ากันไปนะคือจริงๆแล้วผมจะปฏิเสธว่ามันไม่ใช่มันก็คงจะ
อืม อ่าเพราะยังไงก็อยู่ที่เสรีภาพการตีความอยู่ดีเอาตีความมันคืออะไรล่ะแล้วมันมีคุณค่าแค่ไหนต่อสังคม
<laughs> ใช่ไหม ใช่ นั่นแหละ อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะบอกว่าโอ้ย สังคมสังคมหนึ่งที่มันเผด็จการขนาดไหนวะมันถึงไม่ยอมให้คุณแสดงได้แม้งานศิลปะ
อืม
ซึ่งเขาก็คือคุณก็ต้องเข้าใจนะว่าฝั่ง ฝั่งผู้พูดกันตรงๆฝ่ายขวาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ฝ่ายอนุรักษ์นิยมหรือฝ่ายผู้มีอำนาจเนี่ย เขาก็เรียนรู้เหมือนกันแหมไม่ใช่ไม่ใช่แค่พวกเราเรียนรู้อย่างเดียวแหมเขาก็เรียนรู้มาเขาก็เห็นไงว่าการทำอะไรบางทีบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยนะไอ้เล่นขับเฮาอะไรของพวกคุณหรือว่าไอ้การการทำงานศิลปะอะไรของพวกคุณเนี่ยคือ
อ่า นะฮะ
เขาก็บางทีเขาก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆอะนะว่ามันแปลว่าอะไรอะ
<laughs> อืมอืม
อ่าแต่คือเขาก็ต้องสกัดไว้ก่อนไงเพราะเขาก็มีบทเรียนจากสมัยก่อนว่าเอองานศิลปะพวกนี้มันก็ไปสื่อสารกับคนแบบเงียบๆโดยที่รัฐเนี่ย
อ่า อืม
สกรีนไม่ผ่านเอ้ยสกรีนไม่ได้
อ่า ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าจะสกรีนแล้วไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยมันก็
อืม
ก็ก็ก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็ มันก็เป็นแบบนี้แหละนะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ครับ <laughs>
ว่าจะสรุปให้มันได้มากกว่านี้ยังไงแต่ก็คือแต่ก็คือที่อยากจะอยากจะคุยไว้ก็คือแน่นอนว่างานศิลปะเนี่ยมันมันมันขึ้นอยู่กับผู้สื่อสารกับผู้รับสารนะ
อืม อืม
มันมันมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยจะต้องเป็นสิ่งดีงาม
อืมใช่
ใช่ไหม เออ หรืออะไรอะไรเงี้ยนะครับโอเควันนี้ก็ เอาแค่นี้ละกัน <laughs> พูดเรื่องศิลปะเพราะเป็นเรื่องที่โดดเด่นที่สุดในสัปดาห์แล้วนะฮะว่ามีการเก็บ
อืม
exhibition ของนักศึกษาบางคนอะไรเงี้ยใส่ใส่ขยะแล้วก็เอาไปทิ้งอะไรเงี้ยก็มีการไปแจ้งความกันเรียบร้อยนะว่ามันเป็นทรัพย์สินของผมคุณจะเอาไปทิ้งไม่ได้อะไรเงี้ยก็รอดูกันต่อไปแล้วกันว่า
อืม
นะการการการแสดงศิลปะนั้นจะมีนวัตกรรมอย่างไรนะในในการนำเสนองานแสดงงานกันต่อไปก็
อ่า
ก็ยังไงก็รอดูกันครับผมนะวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก็พบกันในวันหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ